วันนี้เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรากำลังอยู่บริเวณ ต้นอัญชันค่ะคุณผู้ชม ออกดอกสะพรั่งทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้เราก็เก็บไป นี่ค่ะ อัญชัน ดอกสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บอัญชัน นี่นะคะ เพื่อนำมาไปแจกจ่ายกันนะคะ นี่ค่ะ ได้บางส่วนแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปเก็บอัญชันกันค่ะ เยอะเลยนะคะ เก็บได้ทุกวันค่ะคุณผู้ชม เก็บแล้วเราก็จะเอาไปแจกจ่ายคนที่อยากได้นะคะ นี่นะคะยอดตำลึงก็มีค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะอัญชัน เอาไปทอดก็อร่อยนะคุณผู้ชม ดกมากเลยค่ะ ดอกใหญ่ทีเดียวนะคะ สังเกตดูนี่ดิดูดอกเขานะ อันนี้มือนะคะ อันนี้ดูดอกเขา นี่ค่ะ ดอกใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ไม่ซ้อนก็มีนะคะนี่อันนี้คือไม้ซ้อน มีช่อดอกเดียว อันนี้อันนู้นค่ะ นี่นะคะ นี่คนละพันกันกับเมื่อกี้นะคะ อันนี้เขาจะอีกอีกแบบหนึ่งค่ะ เมื่องานเกษตรและของดีเมืองอ่างทองเนี่ย เรามีโอกาสได้ไปงานเนี่ยนะคะ ก็ไปแจกจ่ายคนในงานคนรู้จักแม่ค้าก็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 ให้นะคะ แม่ค้าขาย ขาย เอ่อ ผึ้ง รวงผึ้งแล้วก็น้ำผึ้งเนี่ยนะ ก็ให้ให้เขาไปด้วยนะคะ เขาถามว่าอยากได้ไหม เขาบอกว่าดีเลยเดี๋ยวเอาไป ต้มกินกับน้ำพริกนะเราก็ให้ไป คนรู้จักก็ให้ คนไม่รู้จักก็ให้นะคะใครอยากได้เราเก็บให้นะ ไม่ไม่ได้ซื้อขายอะไรนะ เก็บแจกกันไป เพราะว่าเขาขึ้นเองค่ะคุณผู้ชม เขาขึ้นเองนะ เราก็ไม่ได้ปลูกนะคะ คือเอาพันธุ์มาแหละ เมื่อก่อนนั้น แล้วก็พอดีก็ปล่อยปละละเลย แต่เขาออกมาโอ้โหโตงามมากเลยนะคะ ดอกสวยด้วยค่ะอันนี้ม่วงอ่อนนะคุณผู้ชม เอาไปทอด เอาไปทำขนมทำอะไรได้หลายอย่างนะข้างบ้านเนี่ยนะคะบอกว่าเอาไปทำ ผัด กับน้ำมันหอย อร่อยมาก เขาบอกว่า บำรุงสายตาแล้วก็ ดูแล หลายอย่างค่ะดีนะ เดี๋ยวเราขอเวลาเก็บสักครู่นะคะแล้วก็จะเดี๋ยวจะเอามาอวดกันว่าได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมนี่เราได้มาหนึ่ง กระจาดนะคะ นี่คือกระจาดนะคุณผู้ชมไม่ใช่ตะกร้านะคะกระจาดหยาบๆนะที่บ้านทำเองค่ะ แม่ เอามาจาก บรรพบุรุษเขาสั่งสอนมานะคะไว้ใช้ในบ้านได้นะคะนี่เรียกกระจาด กระจาดโปร่งกระจาดแมวอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรา ยังมีอีกนะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ด้านนี้ก็จะมีอันนี้คือจะไม่ค่อยซ้อนเท่าไหร่นะ ส่วนนี่นะคะมีกันหลากสีเลยคุณผู้ชมนี่สีขาว นี่นะคะสวยค่ะ นี่สี ม่วง มีสีม่วงอ่อนอีกนะคะไหนเห็นไหนนี่ <laughs> ม่วงอ่อนเขาอยู่ด้วยกันค่ะ นี่นะคะ สีขาวม่วงอ่อน สี ม่วงแก่ น้ำเงิน <laughs> สีอะไรเนี่ย นี่อ่ะสวยสีขาวสวยนะคะชั้นเป็นชั้นสวยทีเดียวค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการเก็บต่อนะได้มาหนึ่งกระจาดแล้วนะคะ คุณผู้ชมเราเสร็จแล้วค่ะนี่นะคะได้สอง กระจาดนะคะ สองกระจาดนะอันนี้ จะ อยู่ที่ประมาณเก้านิ้วได้ไหมคะ ปากขอบปากเนี่ยนะคะเก้านิ้วอันนี้ประมาณสิบนิ้วได้มั้งกะกะเอานะคะ ได้เท่านี้เราจะมีถุงค่ะคุณผู้ชมนี่นะถุงพลาสติกใสๆนี่แหละได้เอามาสองถุง แต่อันนี้เป็นถุงหูหิ้วนะคะ ถุงใสหูหิ้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงนะคะ แล้วก็มัดเอายางมาด้วยนะคะ นี่ยาง หนังยางนี่แหละนะคะ แล้วเราจะบรรจุแล้วก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้มีงานประชุมของอปมชนะคะ ซึ่งตัวข้าพเจ้าเองก็เป็นสมาชิกของอปมชนะคะ อปมชก็คืออาสาสมัครประชาสัมพันธ์หมู่บ้านและชุมชน ก็ทำงานให้กับทางกรมประชาสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าเป็นในส่วนของอาสา พรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมกัน เราจะนำไปฝากคนที่เขาอยากได้กันนะคะ เดี๋ยวเราบรรจุถุงแล้วจะมาให้เห็นกันนะว่าสวยงามแค่ไหนถ้าอยู่ในถุงใสนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสรุปเราได้สามถุงค่ะ นี่นะคะ ได้สามถุง สองถุงมันจะแน่นเกินไป อันนี้ก็แน่นอยู่นะคะ ได้สามถุงค่ะคุณผู้ชม นี่นะ มีตัวนี้มาด้วยนะ หนูหนูก็จี ว่าไงคะลูก ไงคะ ว้าย เดี๋ยวเพิ่งตื่นนอนมอมแมมทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะทำการเอาไปแพ็คใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็แจกจ่ายกันใครอยากได้นี่ ข้าพเจ้าให้ฟรีเลยนะคะ สิ่งดีที่ได้ทำก็ขอมอบให้กับคุณแม่สมบัติดีวิญญานะคะ หรือว่าเจ้าของช่องนี่แหละค่ะ เจ้าของช่อง KRABUNGKRAJAD SOMBUTBORANSRI นะคะ โบราณศรีนี่เป็นนามสกุลปู่นะ แต่ไม่ใช่โบราณนะ บูนะ แต่เราขออนุญาตใช้คำว่าโบราณศรี ก็อุทิศให้กับแม่สมบัติละกันนะ อันนี้ก็คือกระจาดทำเองค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชม นี่นะคะทำง่ายๆนะไม่ยากนะ แล้วก็จะสอนให้ให้ทำกันถ้าใครอยาก อยากเป็นนะ ไม่ยากนะคะ แต่ถ้าคนคนไม่เป็นเนี่ยยากนะ ถ้าคนเป็นแล้วมันไม่ยาก ค่อนข้างที่จะเป็นงานไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ KRABUNGKRAJAD SOMBUTBORANSRI ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะว่าใครจะได้เป็นเจ้าของ นี่เดี๋ยวโดนกัดค่ะ <laughs> เจ้าของดอกอัญชันนี้นะคะ ในตู้เย็นมีมีถุงหนึ่งนะ เมื่อวานนี้เก็บได้ประมาณถุงหนึ่งนะคะ นี่นี่หนูกระจีทั้งเลียทั้งกัดเลยค่ะ กัดนี่คือหิวแล้วนะคะ นี่กัดคุณผู้ชม <laughs> เขากัดค่ะ กัดแล้วเลียนะคะ เดี๋ยวกัดอีก หิว ให้หาปลาทูให้กิน <laughs> ไม่มีเพื่อนนะคะ อยู่กับเจ้ากระปอมค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า <laughs> ลาไปแล้วค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ